หน้าไม้ สาม เอ เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับการยิงเป้า และตกปลากลางแจ้งของคุณ การออกแบบน้ำหนักเบา และด้ามจับที่สบาย ทำให้ใช้งานง่ายด้วยความแม่นยำและความแม่นยำ เพลิดเพลินกับกิจกรรมกลางแจ้งด้วยหน้าไม้ที่ทรงพลัง แต่เชื่อถือได้นี้ เพลิดเพลินกับกิจกรรมกลางแจ้งด้วยหน้าไม้ สาม เอ นี้ ซึ่งได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการยิงเป้า และตกปลา มีน้ำหนักเบาสมดุล และใช้งานง่าย เพื่อให้คุณสามารถเพิ่มความแม่นยำในการยิงได้ เตรียมพร้อมสำหรับประสบการณ์กลางแจ้งที่ดีที่สุด คุณสมบัติผลิตภัณฑ์ หน้าไม้ สาม เอ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการยิงเป้า และตกปลากลางแจ้ง ด้วยน้ำหนักดึงที่ทรงพลังศูนย์เล็งที่ปรับได้ และการออกแบบน้ำหนักเบาหน้าไม้นี้ จึงเชื่อถือได้แม่นยำและใช้งานง่าย เพลิดเพลินกับประสบการณ์กลางแจ้งที่ยอดเยี่ยมด้วยหน้าไม้ สาม เอ ข้อมูลจำเพาะของผลิตภัณฑ์ น้ำหนัก สอง ปอนด์ น้ำหนักดึง ยี่สิบแปด ปอนด์ ระยะชัก สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมต่อวินาที สิ่งที่รวมอยู่ในแพ็กเกจ ลูกธนูตกปลาขนนก สอง ลูกของ แอล เจ หนึ่งเจ็ดห้า จำนวน สอง ลูก ลูกธนูยิงขนนก สอง ลูกของ แอล เจ หนึ่งหกศูนย์ จำนวน สอง ลูก ลูกธนูยิงขนนก สาม ลูก ลูกเหล็กขนาด หก มิลลิเมตร ราคา สองพันห้าร้อย บาท